ก็สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ เราก็มีบริการขนส่งยกรถ โดยมืออาชีพนะครับ ก็สนใจติดต่อบริการยกรถติดต่อมาได้ครับขอบคุณครับ
เบื้องต้นนะครับคันนี้มานะครับ อาการ สั่นขึ้นมือนะครับ ผมก็เปลี่ยนลูกปืนแล้วครับลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อแตกนะครับ อย่างที่สองนะครับ หัวโช้คนะครับ บริเวณแกนโช้คด้านบนนะครับ สองข้างไขไม่เสมอกันนะครับ ข้างนี้เสมอแผงคอนะครับ ด้านบนนะครับ ข้างนี้นะครับ นี่ครับ เลยไปประมาณ เกือบ3 มิลนะครับอันนี้ผมไขลงมาแล้ว อย่างที่สองนะครับที่เกิดอาการสั่นขึ้นมือนะครับเรามาดูยาขอบยางครับ ดูขอบยางนะครับมันจะมีเส้นนะครับ นี่ครับเส้นหายไปครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใส่ยางมาไม่ขึ้นขอบ เนี่ยสองข้าง นี่นะ ใส่ยางมาไม่ขึ้นขอบครับ ประมาณนี้ครับ นี่ไม่ขึ้นขอบดูชัดๆเลย นี่ตกขอบเลย คันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้เขาไปแก้ที่ร้านยางครับ ก็ฝากร้านด้วยครับขอบคุณครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับหรือ NSZ Racing Shop นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ